เรียกได้ว่ามีการเคลื่อนไหวผ่านทางโลกโซเชียลอยู่อย่างหนักนะครับแล้วก็มีการแชร์โพสต์แล้วก็โพสต์ข้อความพร่ำเพ้อพอสมควรสำหรับเจ้าแม่ใบ้หวยชื่อดังอย่างแม่น้ำหนึ่ง ทำเอาบรรดาแฟนคลับคอหวยเนี่ยเป็นห่วงแล้วก็สงสัยกันเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะครับถึงทำให้แม่น้ำหนึ่งเนี่ยโพสต์ข้อความที่เศร้าแบบรัวๆในเชิงตัดพ้อแล้วก็เรื่องผู้ชายนอกใจ จนทำให้ใครหลายคนนะครับจับตามองว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ด้วย ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้แม่น้ำหนึ่งเองก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวระบุนะครับว่าอยากให้กูไม่เหลือใครก็สมใจมึงแล้วไง สมใจไหมล่ะนะครับนับจากนี้เนี่ยกูจะกลับมาสู้อย่างลำพังและจะผ่านมันไปให้ได้ไม่เหลือใครไม่เป็นไรอยากให้เขาเกลียดกูสมใจมึงไหมนี่ นอกจากนี้แม่น้ำหนึ่งยังมีการโพสต์สตอรี่ลงใน Facebook พร้อมกับเขียนแคปชั่นนะครับบอกว่าให้ท้องฟ้าดูแลเธอให้ดีการเริ่มใหม่มันอาจจะง่ายสำหรับบางคนแต่มันก็อาจจะยากสำหรับบางคนยิ่งทำให้หลายคนสงสัยหนักกว่าเดิมครับว่าแม่น้ำหนึ่งเนี่ยต้องการจะสื่ออะไรถึงใครหรือไม่และมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นี่นะครับซึ่งหากเราย้อนไปเนี่ยก่อนหน้านี้แม่น้ำหนึ่งก็มีการโพสต์ข้อความนะครับและแม่น้ำหนึ่งก็เคยเปิดใจกับผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่าจริงๆเนี่ยมันก็มีหลายเรื่องไม่ใช่เฉพาะเรื่องสามีหรือเรื่องแฟนอย่างเดียวหรอกมีทั้งปัญหาครอบครัวปัญหาหลายๆอย่างที่ ถาโถมเข้ามาในชีวิตของเธอแม่น้ำหนึ่งเคยบอกนะครับแต่ก็บางโพสต์ก็หมายถึงนะครับสื่อไปถึงอดีตสามีก่อนหน้านี้ที่บอกว่ามีการเออ ทำนะผู้หญิงท้องในระหว่างที่คบหากันแสดงว่ามีอะไรกันก่อนที่จะหย่ากับแม่น้ำหนึ่งแล้วมีการโพสต์ต่อว่าในประเด็นนี้ก็ยอมรับเหมือนกันนะครับแล้วก็มันมีคลิปที่ลงกันในโลกโซเชียลครับเป็นคลิปที่แม่น้ำหนึ่งเนี่ยร้องไห้นะครับร้องไห้ก็ทำเอาบรรดาคอหวยหลายคนเป็นห่วงเหมือนกันนะครับก็เคลื่อนไหวผ่านโลกโซเชียลอยู่นะครับสำหรับเจ้าแม่ใบ้หวยชื่อดังหลายคนก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็น่าจะปัญหาหลายอย่างนะครับที่แม่น้ำหนึ่งเนี่ยเจอ แต่ก่อนหน้านี้ก็อย่างที่บอกว่าแม่น้ำหนึ่งเคยมีประเด็นนะครับกรณีที่ถูก เออเมียหลวงนะครับเขาออกมาแฉบอกว่าแม่น้ำหนึ่งเนี่ยไปแย่งสามีเขามานะครับสามีเขาไม่กลับบ้านเลยนะครับจนกระทั่งแม่น้ำหนึ่งก็ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้มีการไปแย่งอะไรทั้งสิ้นไม่เคยไปแย่งใครนะครับแล้วก็ฐานะก็คือเป็นแค่เจ้านายกับลูกน้องกับผู้ชายคนนั้นนะครับก่อนที่ในเวลาต่อมาเนี่ยเหมือนว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการลงรูปนะครับในโลกโซเชียลก็คือผู้ชายคนเดียวกันกับที่แม่น้ำหนึ่งเนี่ยเคยปฏิเสธไปก็คือลูกน้องนะครับก็มีลงรูปว่าชัดเจนสถานะน่าจะคบหาดูใจกันเป็นแฟนกันกับผู้ชายคนนั้นนะครับก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นสำหรับเจ้าแม่ใบ้หวยชื่อดังในเวลานี้นะครับก็โพสต์เศร้ารัวๆน่าจะเผชิญปัญหาอยู่หนักหนาเหมือนกัน ข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ